เศรษฐีใจบุญ
นายทุนใจดี
นายทุนใจดี
หมดหนี้หมดสิน
หมดหนี้หมดสิน
มีอยู่มีกิน
มีอยู่มีกิน
ไม่อดไม่อยาก
ไม่อดไม่อยาก
ไม่ยากไม่จน
ไม่ยากไม่จน
ขอให้โชคดีร่ำรวย
ขอให้โชคดีร่ำรวย
ขอให้มีเงินไหลนอง
ขอให้มีเงินไหลนอง
มีทองไหลมา
มีทองไหลมา
ทำมาค้าขาย
ทำมาค้าขาย
กิจการงานรุ่งเรือง
กิจการงานรุ่งเรือง
นับแต่นี้เป็นต้นไป
นับแต่นี้เป็นต้นไป
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
โชคดีร่ำรวย
โชคดีร่ำรวย
ดวงเปิด
ดวงเปิด
บารมีเปิด
บารมีเปิด
การเงินการงานเปิด
การงานการเงินเปิด
เปิดด้วยนะโมพุทธายะ
เปิดด้วยนะโมพุทธายะ
สาธุ
สาธุ
อ้าวทีนี้ตั้งใจสวดคาถาเงินล้านนะ ถ้าใครสวดดังๆ ขอให้ตังไหลเข้าบัญชี ถ้าใครสวดดังๆ ขอให้ตังไหลเข้ากระเป๋า ถ้าใครสวดเบาๆ ขอให้ผัวอย่าให้ตัง สัมปจิสา
สามีนาสังสีโมพมมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปลายันติพมมา
มหาเทวาอภิ
ลาภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาหุหาติพุทธมะอะอุ
นะโมพุทธายา
วิลาทายโยวิลโคนายังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโย
พุทธัสสะ
มานีมามาพุทธสาสวะโหมสาปฏิสามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ
สัมปจิส
สามีนาสังสีโมพมมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปลายันติ
โอมาจะมหาเทวา
อภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาหุหาติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ
วิราตโย
วิลโคนายังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอินทิโยพุทธาสามานีมามาพุทธาสาสวะโหม
สามสามีเพ่งเพ่ง
พาพาหาหาลือลือสาปจิตสามีนาสังสีโมพมมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปรายันติ
โมมา
จะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภภวันตุเม พุทธมะอาอุนาโมพุทธายาวิลาทายโยวิลโคนายังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสา
วิราอิทิโย
พุทธาสามานีมามาพุทธาสาสวะโหมสาปฏิสามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ
สัมป
ปจิตสามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปลายันติ เทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตพาหุหาติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ ทายโยวิลโคนายัง วิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอินทิโยพุทธาสามานีมามาพุทธาสาสวะโหม ปฏิสามีเพ่งเพ่งพาพาหาหาลึ